แสดงว่าอยู่สูง
อะไร <laughs> เขาเขาโพสต์เขาก็โพสต์เรื่อยเปื่อยของเขา เจอข้อความอะไรที่มันดีที่มันที่มันหิ้วใจเนี่ยก็เอามาโพสต์แค่นั้น
เรามาเรามาเล่นไอจีอย่างเรามาซองข่อยว่ามีอย่างดอก เรามาซองข่อย
พยายามเจ้ามีผู้บ่าวทั้ง
อ๋อเสียงหมอลำเขาตอนนี้ มันอยู่ไกลนี่วะ จักโล
ยานจะมีผู้บ่าวทั้งไอจี เชื่ออยู่น้องแอนว่าสัน พี่นิสัยนี่ก็เป็นแบบ
จริง
เป็นแฟนคลับตั้งแต่เขาเริ่ม เริ่มรู้จักว่าไลฟ์สดไลฟ์อะไรเลยเด้ตัวเอง
สามโพสแล้วมื้อนี้อีหลี หยัง
บอเมน
เรามาจอบข่อย
เขากลัวตัวเองมีคนคุยทางไอจี ย่านเจ้ามีผู้บ่าวทั้งไอ
พี่ไม่ต้องกลัวหรอกไม่ว่าแอนจะทำอะไรทุกคนก็รู้ทุกคนก็เห็นเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นหูเป็นตาพี่อยู่แล้วแล้วแอนจะทำทำไมเออนั่นแหละแอนจะทำทำไมก่อน
ทุกคนต้องช่วยกันนะ
แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า คือเราเราอยู่ตรงนี้คือเราเราเลือกแล้วเราอยู่กับตรงนี้แล้วเราไม่ได้แบบ ทุกคนอย่าไปหวั่นไหวกับคอมเมนต์นะบางทีคอมเมนต์แบบเขาแบบไม่รู้ว่าเป็นใครคอมเมนต์แบบชวนเชื่อไหม แอนจังสันจังสี่คือแบบบางทีอะเราต้องเชื่อใจกันดี แม้กระทั่งคนกันเองเราต้องเชื่อใจ
โอ้ยก็เชื่อใจแหละแต่เป็นความหึงมันก็ห้ามไม่ได้หรอก อยู่ทางบ้านเขาจะกับหวงผัวเพื่อนแหละ อุ้ย <laughs> ไม่ บอบอบอได้อันบอได้อย่างนี้แต่คือก็คือดื่มแหละตอนนี้คือกินเบียร์ สองแก้ว
หนูแชร์ในไลน์
ตอนรับตอนรับอันน้องเขานะครับน้องเขาแบบบอได้เจอกันโดนแล้วนะครับมื้อนี้ก็เลยตอนรับแน่นิดหน่อย
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า